เอา สบายดียามเย็นๆ เนาะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าแถววัดปากน้ำเขตภาษีเจริญเนาะ เพื่อนๆ FC คนใดที่ว่าต้องการอยากมาเที่ยววัดปากน้ำเขตภาษีเจริญก็มาได้ ถ้าบ่จักทางมาก็ดูจากคลิปบ่าวบ้านนาออนทัวร์ได้ที่ว่าลงไป ถ้าเพื่อนๆ คนใดถ้านั่งรถไฟฟ้า BTS มาก็มาลงตลาดพลูเนาะ ถ้ามาลงตลาดพลูก็นั่งรถเข้ามาได้เลย รถกระป๋อง รถสองแถวสีแดง ที่มันวิ่งมาจากดาวคะนองอะ ผ่านเดอะมอลล์ท่าพระมาได้อะ เดี๋ยวเว้าไปนำ ชมวิวไปนำ แดดมันแฮง นั่งรถเข้ามานั่นน่ะ BTS ตลาดพลูอะ ถ้าเพื่อนๆ ที่อยู่มาทางบางแคก็นั่งจากบางหว้ามาได้ มันจะมีรถกระป๋องบางหว้าวัดปากน้ำ เพื่อนๆ คนใดที่มาแถวนี้ก็นั่งมาได้ เนี่ย ฝั่งตรงข้ามก็เป็นวัดคุณจันทร์ เดี๋ยวพาชมวิวกรุงเทพมหานคร สวยสวยสวย พาชมเจดีย์ข้างบน สวัสดีครับเพื่อนๆ เนี่ยเราก็มาถึงวัดปากน้ำแล้วครับ นี่ป้ายก็เป็นป้ายเก่าป้ายใหม่ วัดปากน้ำป้ายเก่าป้ายใหม่ นี่ก็มาถึงแล้ว เขตภาษีเจริญ แถวบางแคนะ ตลาดพลูช่วงนี้แหละ อยู่ประมาณนี้ เนี่ยก็ทางเข้าวัด ทางเข้าวัด เดี๋ยวบ่าวบ้านนาออนทัวร์สิพาเข้าไปเนาะ เขตวัดภาษีเจริญ นี่คือองค์พระพุทธรูปที่เพิ่นสร้างใหม่อะ สร้างใหม่ อันนี้เจดีย์วัดปากน้ำ อยู่ข้างใน คือแผนผังวัดปากน้ำ เข้ามาบริเวณวัดก็คือว่าห้ามสูบบุหรี่นะ ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามดื่มสุรานะ เป็นกฎข้อต้องห้าม โซนนี้ก็คือโซนรถโดยสารวิ่งเข้ามา แท็กซี่ เข้านี่วนกลับ ตอนเรามาเดินตรงไปก็อาจจะเป็นโบสถ์นี่ ที่ว่าเพิ่นสร้างพระพุทธรูปใหม่ พระพุทธรูปพระธรรมกายมงคล <coughs> ถ้ามาเลี้ยวซ้ายก็ไปสำนักงานประชาสัมพันธ์ ตามนี้นะ ตามนี้ เลี้ยวขวาก็สิมีทางไปห้องน้ำ มาเจดีย์ของเนี่ย วัดปากน้ำ ด้านในเนี่ยเป็นหอแก้วเลยนะ โอ้ สวยงาม สวยงาม เดี๋ยวสิขึ้นไปถ่ายให้เบิ่ง พระมหาเจดีย์มหาปราสาทมงคล
ใช่ อุโบสถมันอยู่นั่น
มาตามนี้เนาะ เอา พอเรามาด้านในก็สิมีเป็นหลวงพ่อวัดปากน้ำ ขอเชิญทอดผ้าป่า ต้นกฐินนะ อู้ ใหญ่เลย ป่ามงคลนะ ในวัดก็สิมีช้าง มีช้างสอง มีต้นกฐิน ต้นกฐิน ต้นผ้าป่า ผ้าป่าวัดปากน้ำ ที่เพิ่นสิไปทอดอยู่ อากาศด้านหลังของวัดปากน้ำท่าเรือเนาะ ก็สิมีทัวร์ของเกาหลี ญี่ปุ่น ทัวร์ต่างชาติมาหลาย เนี่ยก็มาจอดท่าเรือวัดปากน้ำ ก็สิมีให้อาหารนก อาหารปลาแถวนี้เพียบเลย ฝั่งนู้นก็ เพื่อนๆ ก็เห็นว่าเนี่ย โอ้ ตะพาบ ปลาฝาเนี่ย ปลาฝาน่ะ อยู่บ้านบ่าวนาออนทัวร์นี่มี มาวัดปากน้ำหลายรอบแล้วบ่เคยเห็น หาก็มาเห็นมื้อนี้ โอ้ สวย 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 ถือว่าเป็นบุญของบ่าวบ้านนาออนทัวร์เนาะ เพื่อนๆ ยูทูบคนใดที่มา ถ้าว่าอยากมาเห็นก็มาได้ มาโซนนี่ครับ ของเจดีย์แก้วนะ เดือนแดด ในองค์พระรูป พระพุทธรูปพระธรรมกายนะ ที่เพิ่นสร้างยังบ่ทันแล้วเนาะ เดี๋ยวตอนเพิ่นสร้างเสร็จอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวบ่าวบ้านนา ออนทัวร์จะกลับมาเบิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวมาเก็บภาพบรรยากาศองค์พระพุทธรูปสวยๆ มาให้ FC ได้เบิ่งนะ องค์ที่ใหญ่ที่สูงนี่นะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะได้พา FC มาเบิ่งเนาะ องค์สูงเท่ากับเจดีย์ด้านข้าง คู่กันไป